พุทธวจนะที่เกี่ยวกับการดับทุกข์นะในชีวิตประจำวันนี้ อย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือ พระองค์ให้ตั้งจิตไว้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันที่ให้ตั้งไว้ก็คือกายคตาสติ เวลาเรามีความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นั่นแสดงว่าจิตเราเนี่ยส่งออกไปหาอารมณ์นั้นแล้ว จิตเราไม่ได้ตั้งอยู่กับกายของเรา คือกายคตาสติ สติคือการระลึกได้ระลึกได้กลับมาที่กาย ความทุกข์ก็จะดับไป ถ้าเราไม่ตั้งจิตอยู่กับกาย พระองค์ก็ตรัสว่า ตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง หูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง จมูกจะฉุดเอาภิกษุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง ลิ้น กาย ใจก็เช่นเดียวกัน ใจจะฉุดเอาภิกษุไปหาธรรมารมณ์ที่น่าพอใจ ธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง เราจึงรู้สึกมีความทุกข์ มีความสุขเพราะเราปล่อยจิตให้ไหลไปกับอารมณ์ ไม่ตั้ง